สวัสดีครับ เอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นแผ่นเพจนะครับ เป็นชุดแผ่นเพจสำหรับตัว เอช ที สองหนึ่ง นะครับ แบบย้าย volume นะครับ ก็คือเดี๋ยว อันนี้เราจะใส่ volume Marshall กันนะครับ volume Marshall นะครับนี่นะครับ เราก็จำเป็นต้องย้าย volume นะครับ ทีเนี้ย มีพี่ท่านหนึ่งเขาสั่งมานะครับ ให้ให้ช่างโต้งเออ ให้ช่างโต้งเออ พี่เขาสั่งให้ช่างโต้งเนี่ยเอ่อ ต่อวงจรให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่อะไรให้มันเสร็จเสร็จให้มันแบบเสร็จไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบไม่ต้องไปทำอะไรละอะไรเงี้ยไปถึงก็ขันใส่ได้เลยอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้พอช่างโต้งทำเสร็จแล้วก็เออแบบเอ้ยถ่ายแบ่งให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ให้ดูว่าเอ้ยมันมันได้นะมัน work นะนะครับ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเดี๋ยวผมอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้คือผม test ก่อนเอ่อตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค AUX นะครับแล้วตรงนี้เป็นสวิตช์กดเปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนโหมด ตรงนี้กดเล่นเพลง อันนี้ next track back track นะครับ อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้ใช้เช็คแบตเตอรี่ได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นตัว เอ่อกดเปลี่ยนโหมด อ่า นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เบื้องต้น กด play นะครับ เล่นเพลง
A U X mode.
เอ่อ AUX mode นะครับ Bluetooth mode
Bluetooth mode.
นะครับ แล้วก็เล่นเพลง
เธอที่ร่องลอยมาอีกคราวที่เธอเธอก็มีรอย
นะครับ เล่นเพลงต่อไปนะครับ
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอ
เพลงต่อไป นะครับ เพลงต่อไป ถอยหลัง สังเกตที่จอคอมนะครับ ถอยหลัง
ให้ท้องฟ้าช่วยดู
ถอยหลัง
มองดูแววตา
หยุด นะครับ ได้อ่ะ ได้นะครับ ได้นะครับ เล่นเพลงอยู่
ที่
นะครับ แล้วเปลี่ยนโหมด
A U X mode.
AUX mode นะครับ ก็คือ AUX mode ก็เดี๋ยวเราเสียบสาย AUX ตรงนี้ก็คือเล่นเพลงได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมา Bluetooth mode
Bluetooth mode.
ให้นี่ไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
คงอ่อนล้า
เดี๋ยว อันนี้หยุดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมพอเดี๋ยวทดลองเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมอธิบายด้านหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เอา volume เนี่ยนะครับ ย้ายมาใส่ แล้วก็ใส่ volume Marshall มันก็จะสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เล่นเพลงได้ด้วยนะครับ เสียบ ยู เอส บี นะครับ นะครับเอาเล่นเพลง
หากเธอล้มลง ให้ท้องฟ้าช่วย ให้ท้องฟ้าช่วย ให้ท้อง
เป็นไงนะครับ แล้วก็นี่หยุดเพลงไม่ใช่หยุดดิ
A U X mode.
นี่กดเช็คแบตนะครับ แต่ว่ามันจะไปติดตรงนี้จริงๆก็ต้องมีอีกปุ่มหนึ่งน่าจะดีนะ แต่นี้ช่างโต้งใช้รวมกันเพราะว่ามันจะได้แบบ ประหยัดปุ่มนะครับ ปุ่มเยอะจัดนะครับ
Bluetooth mode.
นะครับ กดเช็คแบตแล้วก็ กดค้างไว้
A U X mode.
มันก็ขึ้นนะครับ โอเค
Bluetooth mode.
กดรัวๆกันไปเลย
A U X mode.
แล้วก็ปิด volume นะครับ ปิด volume ตรงไหนนะ ปิด volume นี้ โอเค แล้วก็ปิดเครื่อง นั่นไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็มีไฟด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ แอล อี ดี แล้ว นะครับ มีไฟสีฟ้าขึ้น จบเลย โอ้นี่นะครับอ่ะลองอีกทีนึงลองอีกทีนึง เล่นเพลง เดี๋ยวนะ อ๋อ ยังไม่ได้เปิดลำโพงเดี๋ยว
A U X mode.
อ่าเราเปลี่ยนเป็นบลูทูธโหมด
Bluetooth mode.
โอเค แล้วก็เล่นเพลงได้ไหม ลองเล่นเพลงสิ
ถึงเขาไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่
โอ้ แม่เจ้า work นะครับ เดี๋ยวอธิบายที่หลังนะครับ หยุดก่อน โอเค อ้าว ปิด นะครับ เอาปิดสวิตช์โยก โอ้โห เรียบร้อยเลย ผ่าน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 นะครับ นะครับ โอเค โอเคนะครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ที่ออเดอร์เอ่อชุดแผ่นเพจของช่างโต้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอธิบาย แล้วก็เดี๋ยวช่างโต้งจะเอาอันนี้ไปลง YouTube ให้แบ่งเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้ตอนแรกที่ผม test ไปให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู การทำงานแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการต่ออะไรอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นก็คือเราใช้นี่เนาะ volume Marshall เนี่ยนะครับห้าอันนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเราก็ย้ายนะครับ เอาไอ้นี้ถอดออกให้หมดเลยแล้วก็มาใส่ในรูนี้นะครับ ในช่องนี้เรียงเรียงเรียงเลยนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ volume นะครับ นะครับ จากนั้นแล้วก็ อันนี้ก็จะอธิบายตามนี้นะครับ ก็คือนี้ AUX เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ ยู เอส บี AUX แล้วก็อันนี้สวิตช์กดเช็คแบตนะครับ เปลี่ยนโหมดด้วย ตัวนี้ backtrack next track play pause อันนี้วิสวิตช์โยกปิดเปิดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะแบบขยุกขยุยหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ เพราะว่ามันสายไฟมันเยอะจริงนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีตัวเช็คไฟนะครับ แล้วก็มีสวิตช์โยกนะครับ สวิตช์กดนะครับ แล้วตัวนี้ตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เอ่อตัดสายออกแล้วก็เอาไปเสียบตรง ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง ยู เอส บี ด้านหน้านี้ได้เลยครับเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเป็นตัวพ่วงนะครับ พ่วง พ่วงให้มันยาวมานะครับ แล้วก็ตรง AUX นี่ก็ AUX นี่ก็เสียบด้านหลังได้เลยนะครับ เสียบด้านหลังได้เลย ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ตรงเนี้ย ตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เอาไปใส่ตรง ตรงแจ็คชาร์จแบตนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ช่างโต้งออกแบบให้เอาไปไว้ตรงหลังตู้นะครับ คือทำแจ็ค ทำแจ็คเสียบชาร์จไว้ตรงหลังตู้แบบช่วงล่างๆมุมล่างๆแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ นะครับนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีปลั๊กสีส้มแล้วก็มาเสียบได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ input นะครับ เลี้ยงแอมนะครับ เสียบที่ ที่ if ที่แอมได้เลยนะครับแอมตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ หันเขี้ยวขึ้นนะครับดำลบแดงบวกนะครับ โอเค แล้วก็จะมีสายเล็กๆนะครับ สายอันนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย เป็นสายกดเอ่อ play นะครับ play plus next track back track นะครับ ทางโต๊ะก็จะทำเป็นสีเดียวกันนะครับ นี่นะครับนะครับพี่นะครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ เสียบให้ตรงสีนะครับดำก็ดำเทาก็เทา ขาวก็ขาวนะครับ เสียบให้ตรงกัน แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ได้เลย อันนี้ขาวนะครับ นะครับ แล้วก็มีคู่หนึ่งคู่นี้คู่นี้เป็นตัว ไฮไลท์ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ ตัวนี้สีส้ม
แม่โทรมา
มาอัดวีโออยู่บอกแม่มาอัดวีโออยู่ นี่สีส้มนะครับ นะครับ สีส้ม สีส้มนะครับ สีส้มนะครับ นะครับนี่เสียบได้เลย นะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเลยจบแล้วนะครับไปถึงก็ประกอบตามนี้นะครับ อันนี้ใส่ ที่แผ่นเพจนะครับ volume นะครับ อันนี้เสียบที่แจ็ค AUX นะครับ อันนี้เสียบที่แจ็ค ยู เอส บี เรียบร้อยเลย อันนี้เสียบแค่ อันนี้เสียบที่ปลั๊กนั้นนี้เสียบที่แบต อันนี้เสียบที่แจ็คชาร์จที่หลังเครื่องนะครับ จบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับนะครับสำหรับ ท่านที่ที่ออเดอร์มานะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม YouTube ช่างโต้งนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับนะครับ ก็สนใจอะไรหรือติดปัญหาตรงไหนทัก เฟสบุ๊ค นะครับ มาหาช่างโต้งได้เลยแต่ช่างโต้งจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดที่ เฟสบุ๊ค นะครับ แล้วก็ทักมาแล้วก็คุยกันได้ครับ ช่างโต้งยินดีนะครับ แต่ถ้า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 คอมเมนต์ในใน YouTube ช่างโต้งอาจจะไม่ได้ไปตอบนะครับ เพราะว่าจะถนัดทาง เฟซบุ๊ค มากกว่านะครับนะครับครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อ อันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอ่อ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ ส่งเกาลัดนะครับ เกาลัดเยาวราชนะครับ ผมนะครับ เกาลัดเยาวราชนะครับ นี่นะครับ สั่งนะครับ ออนไลน์ได้นะครับ ส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้สองสอง สองถุงนะครับ แต่ให้น้องๆช่างไปถุงนึงนะครับ นี่ครับ หอมมากเลย นะครับ ไม่กินไม่หยุดมีคนมาแย่งกินด้วยนะครับ นะครับ ใช้มือแกะได้เลย โอ้ อืมอร่อยจริงนะครับหอม นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากที่ส่งมาให้ช่างโต้งลองชิมนะครับอันนี้เดี๋ยวช่างโต้งรีวิวให้เลยนะครับสำหรับเพื่อนที่ บ้านอยู่แบบอยู่ไกลนะครับแบบ ไม่มีแหล่งซื้อนะครับที่นี่เลยครับเอาไปลองชิมดูกันได้นะครับโทรไปก็ได้ครับ เบอร์นี้ครับเขาส่งให้ถึงบ้านเลย นะฮะ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับอืมอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อืม อืมดีมากเลยครับ เหมือนจะใส่น้ำผึ้งด้วยนะหอมน้ำผึ้งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ที่บ้านแบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับแล้วแบบแถวบ้านไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีจำหน่ายอะไรเงี้ยครับก็สั่งไปลองชิมกันดูได้นะครับเพราะช่วงโควิดก็หาซื้อยากหน่อยนะครับ นะครับนะครับไงรบกวนถ้าเพื่อนไหนสนใจก็นี่เลยนะครับนี่ครับตามเบอร์โทรนี่เลยนะครับ นะครับ อร่อยจริงนะครับขอบคุณมากเลยที่ส่งมาให้ช่างโต้งลองชิมนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ